dumb drunk and the were were love so so ก็สวัสดีครับผมวัน hmm. นี้ก็ผมมาแนะนำานทางการเล่นคีฬานะครับผมนะเปแก้ทางเป็นเอเดนดอร์แล้วกันนะครับ คือมันก็ไม่ได้แก้ได้ทุกตานะไมให้รู้เหมือนกันว่าตานี้จะไหวไหมครับอันนี้เขาเวทคุมนะผมมาเอาคีพกาก่อนนะครับคุมอยู่นะในกลางแล้วเราก็มานะครับเอ็ันดอมมาแนละ้วผมต้องรอรอเล่นนะเอ็นดอมนตัวปั๊มต้นเกมครับโอ้โหมาเอาสุดนะครับหมดดงอนะ ผมได้แรดขึ้นมาหนึ่งนะครับน่าจะคุ้มอยู่นะคุ้มผมอะไม่คุ้มเพื่อนเอาง่ายผมก็ฟานไปก่อนนะครับเชื่อๆนะโอ้โอหอะไรพวกมันจะดวงเสือขนาดนี้วะ มันจับแล้วนะครับเรารูล้ลรู้แล้ะอันนี้มันเล่นยากว่ะผุมกดไปมั่วๆก่อนนะเมื่อกี้โอโ้โหน่าจะเสียทีมเขามันมีตัวโซนแล้วทีมเราเป็นอลินนะครับลำบากเลยนะชัอนนี้ โอเคได้แล้ออกมาถอนคืนแล้วได้ครับโอเคได้อดอมาครับสวยยอยู่ครับโอเคฟาร์ม okay, ได้แล้วครับชิวๆนะครับ ตาไปก่อนนะเอาแล้วไงมุมนี้สวยเลยสวยเลยสวยเลยเข้าป้อมเลยครับโอ้โหไม่ตาย,ยครับโอ้ทีเอ็มทำอะไรอยู่เนี่ยเอฟฟอร์เรดไม่กลัวจัดนะครับเนะี่ยมากับคีรามีส้มเนี่ยจะกลัวอะไรอีก แต่มันก็เอากูหลอกเอลอนมอตัวนี้ไปครับฟบตามรับเชียวๆนะตัวโกงเลยนะครับผมคีลานะโอพี OP จัดเกิดอะไรขึ้นกับคนที่มันยุ่งระหว่างข่ากับเซจิร่านั้นหรือการฆ่าที่เกิด เล่นเลสกิลอัลติเมทยังไม่พ้อป้องเลนเมอลอูโจตีนักูเหยียบไม่ได้เลยวะถอยก่อนแล้วกันม,มันโดนผมโดนมันตันด้วยนะครับไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าตันหรือใบนะนี่มันแจงกันอนะ่ะอึ่นมันมันปล่อยมันไลส่สกิลไม่ออกนะมุกี้มาอีกแล้วหรอโอ้พี่ บาได้บาน้องถ้าโดนเหยียบตายนะโอ้โหมามาพลังแฝงเกาะออกมานะโ <Your team S 1> <Okay. S 2> อเคเกาะออกมาแล้ว <team> โอ้โหเดืตายเป็นี่ยไม่ไหวอยู่ดีครับนี่ดีกว่ามันเหยียบยากคนระับพิวเกินนะครับ ตอนนี้เลยอย่าลงันได้เรือละพาร์ตี้เราดูเดือนยี่สิบไปครับไปอยู่นะดูบ้างหุ่ไม้ด้วย รอเล่นนะครับทีเดียวเพื่อน s <S เอ็นดอรอมาใส่ก oh <my. S 2> ันหกวเหียบไม่โดน <Okay. S 2> สวยดีนะมัน,ม,นมันบีงมาโดนสกิลหนึ่งผมพอดี oh <my. S 2> สวยเลยสวยเลยง่ายลนะครับดันก่อนนะ มาวันนี้ขอดันก่อนโ okay. อเคไวชิวอะออกกลางไหมไม่รู้ว่ะอ้าวตาย เฮ้ยถ้าโดนตายนะเมื่อกี้เบอร์บางถ้าอาริตอันถ้าอ้อารีตันโดนตายนะครับอื้อความรกมาักว่ะตายละโอเคแป๊บเดียวเบิร์แป๊บเดียวตัวเรา สตดีมเช็คพูดไหมละ่ะโอ้โหไม่อยากออกไม่อยากเข้าเ,าเลยวะ่ะภาพก่อนนะครับเฮ้ยจังจหวะน,นี้แหละ ็อกยังตายเหมือนจะมาดีอูนิ่เดียวเพื่อนผมไม่ได้ซื้อของไงน่าจะตายนะถ้าผมเสียนะตีป้อมสดเลยครับทีเดียว เดินมาจับยังไม่โดนสไตล์ผมนะเกี่ยวก็ว่าจะไปดอคครับเกิดอะไรข้นกับคุณที่อยิ่ระหว่างข่ากับเีานั้นนนหอาไปหานะอาเฮ้เเยนนะๆๆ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 ๆกๆๆๆๆๆๆ cầm cầm thế tại ô mặt điều ok không cũng có tìm món căng mới còn hợp căng bay ok bài S <S <S เฮ้นี่แหละช็อตโ์ครับตายมานี่ก่อนครับจ็บเกินนะน่าจะหมดนะครับเวอร์่าทุกคนอย่างเวอร์มีถึงตัวปิดด้วยวะ่ะ ผมยื้อไปให้เมื่อกี้ผมคนเดียวฟยองทีมครับอ้าวตายครับผมโอ้โหแม่งมันรอดไหมนเนี่ยโอ้โหอะไรวะโอเคขอลองขอลองโอ้โหตายสวยไหวชีว่าช่วงนี้ ทุกคนจังหวะนี้ผมเรียดร้อนมานะผมโดนเอ็นดอร์มันมานอ้วเนี่ยเออโดนมันเลี่ยบนะมันเอาเพื่อนมันจับผมนะครับ,บ,บ,บผมก็เลี่ยนนานเกิอนอะผมปิดดาเมจไม่ลงนะครับก็ตั้งแผนเอาผมยื้อเพื่อนเอาของทับนะน่าจะชนะแล้วนะครับโอเคพระเอกมาละฟอร์เรนผมโดนอะโอ้โหช่วยไม่ได้ ราวิวมันเลทเกมนะครับเพื่อมันมาดีมามาลองลองตายไปโหัลามเพื่อนแ้วสับเกิดไปตายอยู่ครับโหแลรดมาเลยมามา รอสับเคียวนะครับผมนะโอเค่าจบได้ครับออไป,ไปสวยครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย